เอโยสวัสดีทุกคนครับผมมอสซี่สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวความเก่ง รีวิวความสามารถของการ์ดใหม่ๆในซีซั่น Thunderbolts นะ ใบไหนทำอะไรได้ความสามารถเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นก็จะไปให้คะแนนก่อน Spotlight ของซีซั่น Thunderbolts ครับ สัปดาห์ไหนมีการ์ดอะไรบ้าง สัปดาห์ไหนน่าเปิดได้กี่คะแนนเหมาะสำหรับใคร ก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยใครยังไม่ได้เติม Baron Zemo ผมก็ขอแนะนำร้านเกมออนไลน์และเกมมือถือ ราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากอบได้ ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต ขาแว่นบางเบา ทับไม่หักตกไม่แตก ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
เหมือนมาทำงานสนุกคนเดียว Baron Zemo ทำไมผมรู้สึกว่า Baron Zemo ใน comic มันดูเท่กว่าในหนังยังเลยวะ คือผมผมไม่เคยอ่าน comic อะนะ แต่คือในในหนังมันดูเหมือนคนธรรมดาเกินอะ แต่ใน comic เนี่ย ใน comic มันดูเหมือนแบบ ดูเหมือน มันเก่งจริงๆอะไม่รู้ว่ะ Baron Zemo ในหนังหล่อฉลาด
All right, so it's unanimous. Pineapple does belong on pizza. <laughs> On to our second order of business. The new season of Marvel Snap,
ฤดูกาลใหม่ของ Marvel Snap
Thunderbolts. Check this out.
Thunderbolts
The season pass card is a royally bad man, Baron Zemo.
Baron Zemo การ์ดการ์ดใบนี้คงคงไม่พูดเยอะนะครับ
Zemo
เพราะว่าทำคลิปไปแล้ว ถ้าใครมาดูย้อนหลังในคลิปตรงนี้ก็กดข้างบน กดข้างบนไปดูคลิปที่ Baron Zemo แบบละเอียดได้
Use a combination of other cards that destroy your opponent's deck to leave them with nothing left to...
ขโมยทุก อย่าง ใครยังไม่ได้เติมอย่าลืมไปเติมกับฮันช็อปนะ ครับ
It's Red Hulk! The former Air Force general is Hulk's nemesis and transforms from gamma radiation exposure. In addition to super strength, Red Hulk can absorb
Red Hulk หกจี้พลัง สิบเอ็ด นะครับ ความสามารถก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามใช้ Energy ไม่หมด ถ้าฝั่งตรงข้ามมี Energy เหลืออยู่ในแต่ละ turn Red Hulk จะได้บวกสี่พลังต่อสู้นะครับ ถ้า Red Hulk อยู่บนมือหรืออยู่บนสนาม ตอนแรกก่อนมาเข้าเกมใหม่ๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่เก่ง แต่พอเข้าเกมมาจริงๆแล้วมันมันเก่งมากเหมือนกับ Blob เลย มันเป็นการ์ดหก Energy ที่ ที่คุณแทบจะไม่ต้องพยายามให้มันเป็นตัวใหญ่เลยอะแค่เล่นไปตามเกมมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นหกจี้พลัง สิบห้า เนี่ยความสามารถติดครั้งเดียวได้บวกสี่พลังต่อสู้กลายเป็นหกจี้พลัง สิบห้าแม่งเก่งแล้วแม่งคือหกจี้ที่ stat สูงกว่าแทบจะทุกตัวในเกมอยู่แล้ว ถ้าบวกได้ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม เพิ่มเติมขึ้นไปอีกแม่งก็ยิ่งโคตรเก่ง เป็นสุดยอดการ์ดปิดเกมที่ไปได้แทบจะทุก deck เลยนะตอนนี้นะเอ่อไม่ว่าจะเป็น deck Baron Zemo ที่ผมลงคลิปไปอันนั้นก็ใส่ Red Hulk ได้ deck Ramp ก็ใส่ Red Hulk ได้ Thanos ก็ใส่ Red Hulk ได้ คือเอาง่ายๆทุก deck อะความสามารถมันคือความสามารถที่อยู่ได้ทุก deck เป็นการ์ดปิดเกมเก่งๆใบหนึ่งเลย
Energy, and that's why in Marvel Snap, he gains plus four power every turn your opponent has unspent energy.
โตง่าย มาก
Why not use Wave or Electro?
เนี่ยเล่นเล่นกับ
Thanks, Red Ben.
deck Ramp ก็ได้
Yeah, lure him out early and make it even harder for your opponents to spend all their energy.
เนี่ยใช้ Wave ทำให้ จี้เหลือ
Next is another patriotic scoundrel, <laughs> U S Agent.
เอออยู่อยู่กับ deck Hela ก็ได้
Unlike Captain America,
ต่อไปคือ ยู เอส Agent ครับ สอง จี้พลัง สาม ความสามารถต่อเนื่องการ์ดค่าร่าย สี่ ห้า หก ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกับ ยู เอส Agent จะถูกลบ สาม พลังต่อสู้ ความสามารถเหมือน Man-Thing เลย
He doesn't let his pathetic morals get in the way of justice.
ก็ไปลด แบบ Cull Obsidian ได้
In Marvel Snap, he inflicts serious damage against higher cost cards at his location.
ลดตัว ใหญ่ๆ ห้าจี้ หก จี้ได้ลดฮักได้
Even his own crew. Who needs friends
มันมันมันดูดูทรงพลังไปไหมวะ ไม่รู้อะมันมันคือ Man-Thing สองจี้อะมันคือ Man-Thing สองจี้ เพียงแค่ว่า ยู เอส Agent ก็ต้องเอาไปลดพวกการ์ดตัวใหญ่ๆ ใช่ไหมสี่ ห้า หก Energy เท่านั้น ซึ่งการ์ด สี่ ห้า หก Energy โอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะเล่นได้เยอะก็มีน้อยใช่ป่ะ แบบการ์ด สี่ ห้า หก Energy ส่วนมากมันก็น่าจะลงมาแค่แบบเกมละใบอะสี่ Energy ใบหนึ่ง ห้า Energy ใบหนึ่ง หก Energy ใบหนึ่งมันไม่ได้เยอะเหมือนการ์ด หนึ่ง สอง สาม Energy ใช่ไหม Man-Thing มันลดการ์ด หนึ่ง สอง สาม Energy มันเป็นการ์ดที่ฝั่งตรงข้ามมีโอกาสเล่นเยอะกว่า เพราะฉะนั้น ยู เอส Agent ก็ไม่น่าจะเก่งกว่า Man-Thing มันมันน่าจะเอาไปเล่นด้วยกันแหละ น่าจะเป็น deck toxic Man-Thing ยู เอส Agent ลบพลังรัวๆเล่นตัวเล็กก็ลบพลัง เล่นตัวใหญ่ก็ลบพลัง แกไม่รอดแน่ นั่นน่าจะเป็นแนวทางของ deck มันมากกว่าปะแต่ลดได้ใบสองใบมันก็คุ้มแล้วไหมสมมุติว่าไปลดฝั่งตรงข้ามได้ สอง ใบ ฝั่งตรงข้ามลบหกบวกกับ stat ของตัวเอง สาม หน่วย มันมันก็เป็นพลัง เก้า แล้วใช่ไหมแบบถ้านับ stat รวมก็เป็น สอง จี้พลัง เก้า มันก็ดูเก่งไหมอาจจะเป็น ของเล่นใหม่ใน
Serious damage against higher cost cards at his location.
deck toxic อะ ลดได้ใบสองใบ
Even his own crew.
ก็ดูเก่งแล้ว
Who needs friends anyway? <laughs> America! <laughs> This next card loves spiders even more than you, Spider-Man.
Spider-Man
Impossible!
<laughs>
It's White Widow.
White Widow
Trained
White Widow สองจี้พลังสองครับ ความสามารถเปิดตัวคือจะเพิ่ม Widow Kiss เข้าไปอยู่ในสนามของฝั่งตรงข้าม
Black Widow. This mercenary has her own way of biting prey. When you play her, she adds a widow's kiss to your opponent's side.
เสก Widow Kiss เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม ซึ่งความสามารถของ Widow Kiss ก็คือความสามารถต่อเนื่อง การ์ดใบนี้จะมีพลังลบสี่หน่วย แล้วก็จะปลดความสามารถนี้ทิ้งถ้าการ์ดในพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามเต็ม
Widow's kiss is crushing.
ก็คือคิดง่ายๆเนี่ยส่งไปถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดไม่เต็ม Widow Kiss ก็จะลบสี่พลังต่อสู้
But the effect can be cured by some friends.
Assuming they're willing to fill the whole location.
แต่ถ้าเขาลงเต็ม ถ้าเขาลงเต็มตรงนี้สี่ใบไอเอฟเฟกต์ลบสี่ตรงนี้ก็จะหายไป
I love to slide Elektra in on the last turn to make sure that location isn't as full as they think it is.
ก็จะกลาย เป็นพลังศูนย์
<laughs> Tell
ก็ของของเสริม deck Junk ของเสริม deck Toxic อีกแล้วอ่ะ ยู เอส Agent ก็ดูจะเสริม deck Toxic deck Junk ได้อ่า White Widow นี่ก็คือของเสริม deck Toxic ของเสริม deck Junk แน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสอง Energy ที่สร้างความกดดันให้กับฝั่งตรงข้ามได้ เป็นสอง Energy ที่ส่งการ์ดไปอุดไปลดพื้นที่เล่นของฝั่งตรงข้ามได้ deck Junk น่าจะ welcome ใบนี้อยู่แล้ว เล่นกับ Cannonball
Tell him about the Red Guardian, man.
อ่าแล้วใบต่อไป
He's the
Red Guardian ครับ Red Guardian สาม จี้พลัง สาม ความสามารถเปิดตัวจะทำให้การ์ดที่มีพลังต่ำที่สุดของฝั่งตรงข้ามในพื้นที่นี้ ลบ สอง พลังต่อสู้ แล้วก็ทำการลบล้างความสามารถของการ์ดใบนั้นทิ้งไป เก่งชิบหายนะครับ
The Russian rival to Captain America.
เก่ง ดูเก่งชิบหายเลย
They clash over their nationality and methods. Hey, I'm talking. Uh, anyway, pumping up your comrades is overrated, so Red Guardian bullies the weakest opponent in his location by inflicting negative power and removing their ability.
เออสามารถใบ Patriot ได้ ใบ Professor X ใบ Iron Man
Eat it, Iron Man! And finally,
ก็คือพวกพวกตัวพลังต่ำๆที่ความสามารถมันดีๆอ่ะดูเป็นการ์ดขัดการ์ดป่วนที่น่าจะเก่งมาก
we all love a... Eat it,
ใบ Drax ได้ใช่ใบ Drax ได้คือคือใบใบได้ทุกอย่างอ่ะขอแค่มันเป็นการ์ดที่พลังต่ำที่สุดในเลนนั้นเว้ย
Iron Man. And finally,
ดูเป็นการ์ดสารพัดประโยชน์
we all love
ใบ Knull ได้ไหมถ้ามันยืนคนเดียวก็ได้ครับก็ใบที่อ่อนที่สุดในพื้นที่นั้นน่ะถ้าพื้นที่นั้นมันมี Knull ใบเดียว Knull ก็คือใบที่อ่อนที่สุดในพื้นที่นั้น
a good backstabbing, am I right?
ใบ everything Jingle Bell
Well, this last card is a triple crossing triple agent Valentina Allegra de Fontaine, A K A Bad Nick Fury.
แล้วก็ใบสุดท้ายครับ วาเลนติน่าสองจี้พลังสามความสามารถเปิดตัวจะเพิ่มการ์ดค่าร่ายหกแบบสุ่มขึ้นมือของเรา
This
แล้วหลังจากนั้นก็จะลดค่าร่ายของการ์ดใบนั้นลงสองหน่วย แล้วก็ลบพลังของมันลงสามหน่วย ใบนี้ก็ดูเก่งมาก เพราะว่าเราจะได้การ์ดหก Energy มันหนึ่งใบที่ cost สี่ แต่ว่าก็จะโดนลบพลังสามหน่วย ซึ่งโดนลบพลังสามหน่วยมันมันไม่ได้ Impact สูงขนาดนั้นใช่ไหมส่วนมากการ์ดหก Energy มันมักจะเป็นการ์ดที่มีความสามารถดีๆอยู่แล้ว มีโอกาสเสกอะไรออดนะได้อะไรออดสี่จี้มาปิดเกม turn สุดท้ายได้ได้ Leader ได้ Doctor Doom โอดิน หรือว่าจะเอาไป combo กับ Quinjet เพิ่มเติมก็ได้อีก ถ้า curve ของ deck เราคือ Quinjet turn หนึ่ง วาเลนติน่า turn สอง turn สามเราลงหกจี้ได้เลย turn สามเราสามารถลงหกจี้ที่วาเลนติน่าเสกมาได้เลย ถ้าใส่ลูเคสเข้ามาใน deck ไอ้พลังลบที่วาเลนติน่าไปลบตั้งแต่ตอนแรกก็จะไม่เกิดผล เล่นกับ Shadow King ก็ได้ เอา Shadow King ไปทำให้พลังลบกลับเป็นอย่างเดิม อะไรประมาณนั้นเหรอ
Leviathan operative successfully infiltrated both S H I E L D and Hydra. So in Marvel Snap, she recruits a random six cost card, but gives it minus two cost and minus three power, but that's a small price to pay.
เนี่ย เสก เสก หมักหมีโต เสกอโพ คาลิปเสกอโพคาลิปดูแย่หน่อย
Play Quinjet and give it minus three cost.
เสกด็อกเตอร์ดูมเนี่ยโคตร god
I play Castle Zemo and Thunderbolts.
อ่าแล้วนี้พื้นที่ใหม่พื้นที่ใหม่ในซีซั่นนี้ครับ Castle Zemo การ์ดใบแรกที่ถูกเล่นที่ Castle Zemo จะสลับฝั่งก็คือเราเล่นอะไรไปมันก็จะถูกสลับไปอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเล่นอะไรไปก็จะถูกสลับมาอยู่ฝั่งเราอ่าแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งคือ Thunderbolt Tower หลังจาก turn ห้าจะทำให้การ์ดทุกใบที่อยู่ในพื้นที่นี้ลบสองพลังต่อสู้ Thunderbolt Tower ก็เป็นขั้วตรงข้ามของ Stark Tower ใช่ไหม Stark Tower บวกสองหลัง turn ห้าเออ Thunderbolt Tower ลบสองหลัง turn ห้าให้กับการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ อ่าโอเคกล่องเดือนนี้ครับกล่องซีซั่น Thunderbolt สัปดาห์แรกคือ Red Hulk Sebastian Shaw แล้วก็ Echo จากการที่ได้เล่นมาวัน สอง วันในสัปดาห์แรก Red Hulk ดูเก่งมากๆ เป็น good card ใบปัจจุบันใบล่าสุดของเกมนะตอนนี้เลย เป็นการ์ดหก Energy การ์ดปิดเกมที่ไปได้แทบจะทุก deck ถ้าใครมีของหลักทำ deck นู่นนี่นั่นเยอะอยู่แล้ว หรือว่าอยากได้ Red Hulk ไปเสริม deck ที่ตัวเองเล่นอยู่ อย่างเช่น deck Hela deck Ramp deck Black Knight deck Zemo คือคือเอาจริงมันก็อยู่ได้ทุก deck เลย ใครที่มีของหลักในการทำ deck ครบหมดแล้วอ่ะ เปิด Red Hulk ไปเล่นก็น่าสนใจมาก ส่วน Sebastian Shaw ก็เป็นของสำคัญใน deck Surfer เป็นการ์ดหลักๆใน deck Surfer ที่เขาใส่กันในปัจจุบันเป็น win con หลักเป็นสาม Energy ที่จะเติบโตได้เยอะที่สุดละใน deck Silver Surfer สำหรับใครที่ชอบเล่น Silver Surfer เปิด Sebastian Shaw ไปเสริม deck ก็จะเก่งขึ้นอย่างแน่นอน ส่วน Echo ก็ถือเป็นการ์ดเก่ง แต่มันเก่งในฐานะ tech card มันเป็นการ์ดแก้ทางที่จะเฉิดฉายในบาง meta ในบางอาทิตย์ในบางสัปดาห์ในบางเดือนเท่านั้น ในเดือนไหนที่ deck ต่อเนื่องมันอาละวาด Tribunal เป็น tier หนึ่งอ่า deck อะไรอีก deck Pro X deck Miss Marvel เป็น tier หนึ่ง Echo ก็จะกลับมา แต่ถ้า meta ไหนต่อเนื่องไม่ใช่ tier หนึ่งไม่ใช่ tier สองคนเล่นไม่เยอะ Echo ก็จะหายไป ก็เก่งแค่ในฐานะ tech card ไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้น มีก็ได้ไม่มีก็ได้ กล่องสัปดาห์นี้หลักๆแล้วเก่งแค่ Red Hulk กับ Sebastian Shaw ให้คะแนนสักสักแปดแล้วกันแปดคะแนนทับสิบครับสำหรับสัปดาห์แรก สัปดาห์ถัดไปครับ สัปดาห์ ยู เอส Agent Mirage แล้วก็ Jeff ให้คะแนนแค่ Jeff ได้ปะเพราะว่าการ์ดใบที่ดูน่าจะเก่งในกล่องมีแค่ Jeff Mirage ปัจจุบันไม่ใช่การ์ดสอง Energy ที่เก่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเคเบิลมีเคเบิลเข้ามาทำหน้าที่แทน Mirage คือเมื่อก่อนนะ Mirage มันมันเก่งกว่าเคเบิลเพราะว่าเคเบิลมันเป็น สาม จี้ ใช่ไหมพวกหน่วย shield หลายๆ deck ที่ต้องการเติมมือก็มักจะเลือกสาย Mirage เข้ามาเล่นใน turn สอง แต่ปัจจุบันคือเคเบิลมันเก่งกว่าเยอะเลยเคเบิล สอง จี้ พลัง สาม stat ดีกว่า ได้การ์ดหนึ่งใบเท่ากัน แถมยังไปขัด combo ฝั่งตรงข้ามได้ ขโมยการ์ดฝั่งตรงข้าม ได้ดูข้อมูลว่าฝั่งตรงข้ามเป็น deck อะไร Mirage มันก็เลยหายไป ยู เอส Agent ก็วิเคราะห์ก่อนที่มันจะเข้ามาในเกมจริงๆ ก็น่าจะเป็นการ์ดที่เก่งระดับหนึ่งเก่งระดับหนึ่งแต่ไม่น่าจะเป็น tier หนึ่งไม่น่าจะเป็นการ์ดที่แบบทุกคนต้องมี ไม่น่าจะเป็นการ์ดที่ยืดหยุ่นใส่ได้ทุก deck มันก็น่าจะเก่งใน deck แบบ deck Junk deck อุด เก่งใน deck เดียวกับ Man-Thing อะไรประมาณนั้นปะสัปดาห์นี้ให้คะแนนแค่เจฟอะใครไม่มีเจฟเปิดหาเจฟสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างคุ้มเจฟเป็นการ์ดเก่งตลอดกาล อันนี้ให้เจ็ดทับสิบแล้วกัน ให้คะแนนเพราะว่ามีเจฟอยู่ในกล่องเจฟแบกอ่าแล้วก็สัปดาห์ถัดไป Red Guardian Lady Deathstrike แล้วก็ High Evo ครับ High Evo อยู่ในกล่อง ผมให้ สิบ คะแนนได้เลยได้ไหมสำหรับคนที่ไม่มีไฮโวแล้วกัน กล่องสัปดาห์นี้น่าเปิดมาก ๆ ครับไฮโวเป็นหนึ่งในการ์ดที่ทรงพลังที่สุดในเกม เป็น big bad ไม่ลด pool แน่ๆอ่าเป็น win con ที่อยู่มาแทบจะทุกยุคทุกสมัย tier หนึ่ง tier สองตลอด ใครไม่มีเปิดหาก็คุ้มมาก แต่ว่าก็ต้องมาหักคะแนน Lady Deathstrike ป่ะวะ หัก สอง คะแนนอ่ะหัก สอง คะแนนเหลือแปดทับสิบ Lady Deathstrike ไม่ใช่การ์ดเก่ง เป็นการ์ดแบบ tier สามเล่นสนุกสนุกเสริม deck ทำลายได้ เอาไปเล่น deck ความฝันได้ แต่ก็ก็ไม่ใช่การ์ดเก่งอะเอาง่ายๆ ส่วน Red Guardian วิเคราะห์ก่อนเล่น ดูเป็นการ์ดที่น่าจะเก่ง ดูเป็น สาม Energy ที่ Impact สูงมาก มีโอกาสที่จะเป็น tech card ที่ไปได้หลาย deck ด้วย เพราะว่า สาม จี้ มันมันใช้ง่าย stat มันเอาจริงๆเห็นมันเป็น สาม จี้พลังสามอะ stat มันไม่ได้ under นะครับ stat ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าความสามารถมันจะไปลบ สอง พลังต่อสู้ให้กับการ์ดฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ใบ ก็แปลว่า stat โดยรวมของ Red Guardian มัน สาม จี้พลัง ห้า เท่ามาตรฐานเลย เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็น tech card เก่งทั่วไปอยู่ได้หลาย deck เสริมเซิร์ฟเฟอร์ได้แน่ๆ เสริมเซเรโบสามได้แน่ๆ ให้คะแนน Red Guardian บวกอีก หนึ่ง แล้วกัน เพราะฉะนั้นกล่องสัปดาห์นี้เก้าทับสิบ คะแนนครับ อ่า แล้วก็สัปดาห์ถัดไปครับ White Widow Snow Guard แล้วก็นิโกะมิโนรุนิโกะมิโนรุปัจจุบันผมให้ tier เดียวกับเจฟเลยนะ มิโนรุมันคือการ์ด tier เดียวกับเจฟ tier เดียวกับแลดเลย มันคือ good card ที่ไปได้หลาย deck มากความสามารถยืดหยุ่นปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ทำได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นคะแนนสัปดาห์นี้ต้องสูงแน่ๆ เพราะว่ามีนิโกะมิโนรุในกล่องครับ White Widow ก็ดูน่าจะเป็นการ์ดที่เก่ง น่าจะเป็นของเสริมที่เสริมพวก deck junk deck โยนของได้ดี ถ้าใครชอบเล่น deck โยนของเนี่ย White Widow น่าจะเป็นของสำคัญใน deck ส่วน Snow Guard ก็เก่งใน deck โลกิก็ถือเป็นของสำคัญเป็นเป็น best in slot ของ deck โลกิก็คือเป็นหนึ่ง energy ที่ดีที่สุดใน deck โลกิแล้ว ถ้าจะเลือกใส่การ์ดเติมมือสักใบหนึ่งสัปดาห์นี้ก็เก้าทับสิบได้ไหมมิโนรุทับสิบนะครับ อยากได้การ์ดยืดหยุ่นไปได้หลาย deck ก็มิโนรุ อยากได้ของเสริมโลกิก็สโนการ์ดอยากได้ของเสริม junk ก็ White Widow อ่าแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนคือสัปดาห์วาเลนติน่าครับ จะมีวาเลนติน่าบล็อบแล้วก็เนาเนาเป็นของสำคัญใน deck ทำลายอยู่แล้ว ใครไม่มีก็แนะนำว่าควรจะมีการ์ดมีเกมที่เก่งที่สุดใน deck ทำลายแล้วมั้งรองรองจากเดดพูลได้ไปก็จะทำให้ deck เก่งขึ้นแบบมหาศาล ส่วนบล็อบไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แต่เมื่อก่อนเก่งใน deck ธานอสเป็นของสำคัญเป็นการ์ดปิดเกมเก่งๆใน deck ธานอสแต่ณตอนนี้ deck ธานอสโดน nerf ไปแล้ว ก็น่าจะแปลว่าบล็อบก็น่าจะอ่อนลงไปด้วย อาจจะไม่ใช่การ์ดปิดเกม tier ต้นๆแล้วจากการคาดเดา เพราะฉะนั้นคะแนนไม่ไม่น่าจะสูงมาก ส่วนวาเลนติน่าวาเลนติน่าก็ดูเป็นการ์ดที่เก่งครับ พวกแพ็กเกจที่ใส่หน่วย shield ใส่ควินเจ็ต deck โลกิ deck ไดโนอะไรเงี้ย น่าจะใช้วาเลนติน่าเป็นของหลักใน deck เพราะว่ามันค่อนข้าง Impact สูงเลย มีโอกาสสวิงเกมให้เราเยอะมาก แบบเสกด็อกเตอร์ดูมาลงได้เนี่ย turn สี่เสกโอดินมาใช้วาเลนติน่าอีกรอบอะไรเงี้ยแปดคะแนนแล้วกันแปดคะแนนก็น่าน่าเปิดทุกสัปดาห์เลยเดือนนี้เดือนนี้กล่องดีมากน่าเปิดทุกสัปดาห์ก็เลือกตามที่อยากเล่นเลยครับ ตามนี้ส่วนนอซี่โดนทุกกล่องเออส่วนผมเปิดทุกกล่องขอบคุณครับ